พาเวลเขาก็ถือโอกาสครับในการบริหารจัดการเรื่องของความคาดหวังของตลาด ความคาดหวังของตลาดคืออะไร คืออันที่หนึ่งตลาดหุ้นเขาพูดคำนี้นะตลาดหุ้นที่ new high คำว่าตลาดหุ้น new high คือสหรัฐ S&P 500 นะครับ NASDAQ อะไรต่างๆ เนี่ย เขาพูดลอง test ดูว่าเอ้ยถ้าฉันพูดแบบนี้แล้วว่า มันก็มีความเสี่ยงนะที่จะลดดอกเบี้ยเยอะไม่ได้ เพราะมีเงินเฟ้อที่อาจจะยืนสูงสำหรับประเทศสหรัฐ แต่ตลาดแรงงานก็อ่อนตัวลงอย่างที่ทุกคนเห็น มันก็ต้องลดแต่อาจจะ เรียกว่าเป็นการลดเพื่อป้องกันความเสี่ยงหรือ risk management เนี่ยเขาก็ลองดูซึ่งตลาดสหรัฐ ก็ลงไม่เยอะ มีการผันผวนฮะมีแรงขายออกมา แต่ไม่ได้ลงเยอะขนาดที่ว่าน่ากลัว เพราะนั้นเขาต้องบริหารความคาดหวังของตลาดหุ้น สองตลาดพันธบัตรตลาดการเงิน ไม่ให้เรื่องของยิวที่มันลดลงเนี่ยมันกระชากเกิน เพราะถ้ากระชากเกินเนี่ย บอนด์หรือว่าตลาดพันธบัตรมันใหญ่กว่าตลาดหุ้นและผู้เล่นมันเยอะ และด้วยการที่ทั้งโลกตอนนี้ก็ลุมขายพันธบัตรสหรัฐเยอะอยู่แล้ว เขาก็จะพยายามทำให้มันค่อยๆเป็น smooth อันที่สามก็คือเรื่องของตัวดอกเบี้ยเอง เขาก็ต้องพูดประมาณว่าโอเคฉันจะลดตาม dot plot ตรงนี้นะ แต่มันก็ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องรีบ เปิดช่องว่างให้ตัวเองในการมีพื้นที่ครับ ในการลดดอกเบี้ยในอนาคต